สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เป็นห่วงนะเป็นห่วง นิลุยและต้อมน้อย ล่าสุดนะครับก็ปรับสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะหลังร่วมทางชีวิตมากว่าสิบห้าปีนะครับก็ถือว่า คบนานนะ สิบห้าปีนี่ถือว่านานนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ คนยุคใหม่เนาะคบกัน สิบห้าปีถือว่าเป็นตัวเลขที่ยาวนะเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงที่ผ่านอะไรมาต่อมีอะไรมากมายนะครับคือนิลุยเนี่ยและต้อมน้อยประกาศลดสถานะ จากคู่ชีวิตเหลือเพียงเพื่อนที่ดี หลังใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนานถึงสิบห้าปีนะครับผ่านทั้งสุขทุกข์ เหงาเศร้านะครับเป็นคนที่คอยปลอบใจ ปลอบกันไปปลอบกันมาในเมื่อ ไปด้วยกันไม่ได้เนาะและความสำเร็จที่สร้างมาด้วยกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ไปด้วยกันไม่ได้ก็ต้องตัดสินใจแยกบ้านนะ ทั้งคู่เนี่ยเผยว่าตัดสินใจแยกบ้านเพื่อทำหน้าที่ลูกดูแลพ่อแม่อย่างเต็มที่นะครับ คือก็ไม่มีอะไรน่าห่วงอะนะแต่ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดคบกันเป็น แฟนกันเป็นสามีภรรยาก็ต้อง เลือกคู่ชีวิตนะครับพ่อแม่ก็ส่วนพ่อแม่นะก็ต้องให้ความสำคัญกับคู่ชีวิตเหมือนกันนะครับ แม้จะเปลี่ยนบทบาทความสัมพันธ์แต่ยังคงร่วมงานพูดคุยและช่วยเหลือกันในยามจำเป็น พร้อมขอบคุณนะครับ แฟนคลับ และผู้สนับสนุนที่อยู่เคียงข้างเสมอโดยทิ้งท้ายด้วยข้อความ อบอุ่นว่าไม่ว่าจะอย่างไรนะครับเราจะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นะ ก็ได้กล่าวมาแบบนี้เนาะเออแอดดูค่อนข้างที่จะอินเหมือนกันนะครับกับเรื่องแบบนี้นะ ใครจะมีคนใหม่ใครจะทำธุรกิจอะไรหรืออาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันไม่มีใครรู้แต่ณวันนี้เราคือเพื่อนกันคอย support กันตลอดไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยสนับสนุนเราสองคนจนมาถึงวันนี้ขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องที่ คอยเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้คนเรามีพบก็ต้องมีจาก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายยังไงเราก็ต้องจากกันให้เหลือไว้แค่ความทรงจำและสิ่งดีๆที่เคยมีกันก็พอนะครับขอบคุณจากใจก็ เป็นอะไรที่เข้าใจนะเข้าใจ เข้าใจบริบทของการเลิกลาเข้าใจการที่ เคยคบกันมาเรื่องราวดีๆผ่านอะไรต่อมีอะไรคำว่าความทรงจำสีจางๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรากลับไปนึกถึงแล้วเรารู้สึกแบบมีความสุขรู้สึกเศร้านะรู้สึกทุกข์รู้สึกแฮปปี้มีความสุขอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่ในกรอบของความทรงจำนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนก็ต้องเจอนะไม่ว่าจะจากเป็นจากตายแหละนะครับทุกคนก็ต้องเจอนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ นี่นิวนะฮะ นี่นิว Channel นะนี่นิว Channel แกก็โพสต์นะลงบ้านฟ้านะครับ คือทั้งสองคนนะนะครับก็ต่างคน ต่างไปทำหน้าที่ลูกที่ดีแหละนะเพื่อจะไปดูแลพ่อแม่ในบั้นปลายชีวิตนะครับก็ต้องตัดสินใจลดสถานะตัวเองจากคู่ชีวิตกลายมาเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้นะก็คือนิโรยังบอกอีกนะครับว่า เราสองคนนะครับดูแลกันในยามที่เราป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยยังมาช่วยงานที่บ้านสวนในยามที่ว่างยังไปมาหาสู่กันได้ปกติแต่เราจะอยู่คนละบ้านเพื่อที่จะได้ดูพ่อแม่คนที่เรารักที่สุด เป็นการตกลงกันของเราสองคนแบ่งแยกสิ่งของอย่างชัดเจน นะก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกมันเข้าที่เข้าทางและดูว่าสองคนเนี้ยเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ถ้าเกิดจะมีเหตุการณ์อะไรหรือสักวันหนึ่งต้อง ไปไหนไม่ได้แล้วล่ะต้องกลับอยู่ด้วยกัน ก็จงอ้าแขนรับนะครับจงกอดกันไว้แล้วก็จงกลับมาเจอกันทุกครั้งที่ ใจเราต้องการและดูเชื่อว่าใจของเขาเนี่ย รักกันนะครับ เขาไม่ได้เกลียดกันแต่เขารักกันเพื่อเหตุผลบางอย่าง เคารพในการตัดสินใจของคนสองคนเนาะแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้นะนี่ลุยสู้ๆแล้วก็ลุยนะครับ ลุยไปข้างหน้า อะไรที่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรที่มันเป็นความจำเป็นจริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความรัก นะครับ ของเราสองคนที่มีให้กันเนี่ย ลดทอนลงไปได้เราก็แค่ยังเก็บความรักของเราอยู่เพียงแต่ว่าเราก็แค่ทำในหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะ ความรักความทรงจำสิ่งที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่สวยงามเป็นความทรงจำสีจางๆ หน้าที่ก็ยังทำนะครับปัจจุบันเดินหน้าแล้วก็สักวันหนึ่งนะครับเมื่ออะไรทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางอย่างที่แอดดิวบอกเนาะเอ่อเข้าที่เข้าทางลงล็อกทุกอย่างนะถ้ายังรักกันยังเหมือนเดิมหรือยังไม่มีใครเหมือนเดิมนะครับอ้อมกอดที่อบอุ่นอยู่ตรงหน้า สามารถที่จะกลับมาได้นะครับเพราะฟ้าลิขิตเอาไว้มาแบบนั้นนะอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ